รื่องราวข่าวดังนะครับของเกมโชว์เศรษฐี อ่าแห่งอเมริกาคนหนึ่งนะฮะ
ครับ ฮะ
หรือว่าเป็นยูทูบเบอร์เศรษฐีดีกว่านะฮะ
ใช่ อืม
อย่างคุณจิมมี่ คุณจิมมี่มิสเตอร์บีสนะครับ
ที่ อ่ะ มิสเตอร์บี
ก็อ่าจริงก็ประกาศจริงๆก่อนหน้านี้เขามีประกาศแล้วว่าจะทำซีซั่นสอง
อืม ใช่
ครับ หลังจากที่ซีซั่นแรกออกอากาศไปเมื่อวันที่
อ่ะ
สิบเก้า ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ
อืมครับ
ก็ประกาศออกมาว่าเอ้ยจะทำซีซั่นสองนะครับ เมื่อปีที่แล้วนะประกาศ
อืม อ่า
แต่พอมารอบล่าสุดนะครับ เขียนออกมาในช่องทางออนไลน์ต่างๆของ มิสเตอร์ Beast เลยว่า ซีซั่นสองไม่พอ ขอทำซีซั่นสามด้วยเลยแล้วกัน
<laughs> ขยันไปไหนเนี่ยเออ
ไม่รู้เฮียแกไปดีดม้ามาจากไหนนะครับ แต่ว่า สามซีซั่นเลยทีเดียว
เออ
โดยหากใครยังไม่รู้นะครับ Beast Game เป็น อ่ารายการ เรียลลิตี้ เกมโชว์นะครับ ที่แข่งขันกันด้วย
ครับ
Physical นะครับ แล้วก็ ความรู้ Knowledge นะครับ ซึ่งซีซั่นแรกมีผู้เข้าแข่งขัน หนึ่งพัน คน นะฮะ เงินรางวัลตอนแรกจะแจก ห้า ล้านดอลลาร์ แต่สุดท้ายก็มีการโปะไปโปะมาจบที่ สิบ ล้านนะครับ
เออ นะครับ
เรียกว่า Guinness World Record เนี่ยบันทึกให้เขา สี่สิบ อัน
อืมสี่สิบเกือบ
ไม่รู้
เกือบห้าสิบอ่ะ
จำไม่ได้แล้วเป็นอะไรบ้าง
เออใช่
แต่หนึ่งในนั้นน่าจะเป็นเกมโชว์ที่แจกเงินรางวัลเยอะที่สุด ในโลก
อ่า นะครับ
นะครับ คือจริงๆมีแค่ ห้า ล้าน แต่ว่าอาจจะทบๆนู่นนู่นนี่นั่นอีกนะฮะ
อ่าคือมันไม่ทบหรอกตอนนั้นคือโยนเหรียญโยนเหรียญเพื่อเบิ้ลแจ็คพอต
โยนเหรียญ
เออ
อ่า
ทายถูกก็เบิ้ลไปสิบล้านทายผิดตกรอบไปเลย
อ่ะ
เออแต่นั่น
ซึ่งซีซั่นสองเขาก็โปรยมาก่อนหน้านี้ว่า จะแจก
อืม
สิบห้า ล้าน
ใช่ นะครับ
ซึ่งทายว่า ไม่หยุดแค่นั้น
สี่สามยี่สิบไหม แจกยี่สิบล้าน
เฮ้ยถ้าเขาเบิ้ลได้ผมว่าน่าจะขึ้นไป
เออ
สามสิบ ได้แหละ
อืม แต่เราก็ไม่รู้ว่าอืม
แล้วถ้า แล้วถ้ามึงแจก สิบ สามสิบ ล้านในซีซั่นสองจริง แล้วซีซั่นสามมึงจะแจกเท่าไหร่
นั่นดิ เรา
ไม่แจก ห้าสิบ ล้านเลยเหรอ
อืม คือถ้าแจกอย่างนั้นจริงถาม ถามทางวิดีโอก่อนไหมว่ามีงบแจกหรือเปล่า
เจ เจฟเบซอสที่สร้างความแปลกใจให้เราอยู่เรื่อยเลย
<laughs> นั่นสิ อ่ะเอารอติดตามกันต่อไปครับผมเชื่อว่ามิสเตอร์บีต้องเม็ดอะไรไว้อีกเยอะแยะแน่ๆ
ครับ